ขอต้อนรับเข้าสู่แซ่บนิวครับ เปิดชีวิตสาวอุดร ผู้กุมหัวใจเศรษฐีพันล้าน จากเด็กบ้านๆสู่นางแบบระดับโลก เปิดชีวิตโอปอพิไลวรรณ พิมภูราช สาวชาวอุดรธานีผู้กุมหัวใจเศรษฐีพันล้าน จากเด็กบ้านๆสู่นางแบบระดับโลก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างเสียงฮือฮาอย่างมากบนโลกออนไลน์สำหรับเรื่องราวของเด็กผู้หญิงธรรมดา ขายน้ำมะพร้าวริมทาง ก้าวสู่เส้นทางนางแบบระดับโลก เธอมีชื่อว่าโอปอพิไลวรรณ พิมภูราช จากสาวบ้านนาเมืองอุดรธานี ที่เคยโดนดูถูกว่าต่างๆ อาทิไม่สวย หน้าเหลี่ยม ผิวดำ แต่เธอก็สามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคทุกอย่าง เดินหน้าเข้าสู่วงการนางแบบ ผ่านเข้ารอบ 20 คนสุดท้าย การแข่งขันนางแบบระดับโลก นอกจากนี้ยังได้ร่วมงานถ่ายโฆษณาน้ำหอมชื่อดังระดับโลก เดวิด เบคแฮม นับจากวันนั้นถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอมีผลงานต่างประเทศ ทั้งการถ่ายแมกกาซีนต่างๆ ก้าวเข้าสู่วงการนางแบบไทยที่ดังไกลระดับโลก สำหรับเรื่องความรัก เธอได้พบรักกับเศรษฐีพันล้าน อายุห่างกัน 30 กว่าปี ซึ่งจุดเริ่มต้นของความรักครั้งนี้ เริ่มจากที่เขาเข้ามาทักแชทเธอทางออนไลน์ ก่อนที่จะคบกัน รู้แค่ว่าเขาเป็นโปรดิวเซอร์ แต่ไม่รู้รายละเอียดเยอะ ตอนแรกเรามีคนคุยอยู่ แต่มีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าไปต่อไม่ได้ แล้วพอเขาเข้ามาให้คำแนะนำ เริ่มรู้จักทัศนคติกัน อะไรที่ดีเขาก็จะแนะนำเรา เอ็นดูเราเหมือนลูกเลยก็ว่าได้ ตอนแรกก็คิดว่าอายุห่างกัน 30 ปี จะมีอุปสรรคไหม แต่เราเคยคบกับนายแบบ คนที่อายุไล่เลี่ยกัน แต่เขาก็ยังทำให้เราหนาวเหน็บหัวใจ และไม่สามารถให้คำแนะนำอะไรเราได้ เธอชอบคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ พอได้คุยกับเขา เขาให้คำแนะนำเราได้ รูปลักษณ์ภายนอก ไม่ได้มาเติมเต็มความรู้สึกอบอุ่นในใจ ที่ผ่านมาเราเคยคิดนะคะ ผู้หญิงอายุน้อยกว่า คบผู้ชายอายุมากกว่า เพราะอะไร เพราะเงินหรือเปล่า แต่พอมาเจอกับตัวเองก็เข้าใจเลยว่ามันมากกว่านั้น ถ้าคนเรามีแค่เงินอยู่ด้วยกันไม่ได้ ทุกอย่างอยู่ที่ความรักความห่วงใย ความผูกพัน อยากให้เขาอยู่กับเรานานๆ มีสุขภาพแข็งแรง ไม่ได้อยากให้เขาล้มหายตายจากไป บางคนก็ไม่เข้าใจแรกๆที่เราเดทกัน พอคุยกันสักระยะ โอปอมองข้ามรูปลักษณ์ภายนอกไปเลย ถึงเขาจะอายุมากกว่า คนจะมองยังไง ก็จะไม่อายที่เขาเดินจับมือเรา เวลาเรามองเขาไม่ว่า 10 20 30 ปี แต่จิตใจเขาก็ยังอายุ 20 30 ปี อย่างโอปอถ้า 50 ปีข้างหน้า มีรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้า แต่จิตใจความคิดก็ยังเป็นเหมือนเดิม โอปอรู้จักกับเขา 2 ปี ถึงจะไม่ได้นาน แต่ความรู้สึกเราบอกว่าบางทีคนคบกัน10 ปี ยังไม่รู้ใจคนนั้นดีพอ แต่กลายเป็นว่าเราคุยกันไม่กี่ปีเราก็เข้าใจเขา และเขาก็เข้าใจในตัวเราเหมือนกัน แต่ด้วยอายุที่เขามาก เมื่อวันใดวันหนึ่งเรามีบุตร แล้วต้องดูแล ก็จะเศร้านิดนึง เพราะเราต้องเป็นผู้นำเป็นเสาหลักที่ต้องดูแล นับวันเขาต้องมีอายุมากขึ้น เราจะฝึกให้เราแก้ปัญหาเอง เขาจะไม่สปอยเรา ไม่มีเงินเดือนให้ เขารู้สึกว่าเป็นการซื้อขาย เขาก็จะมีเซอร์ไพรส์แหวนเพชรของขวัญบ้าง แต่เราไม่เคยขอ เพราะถ้าเราขอเขาจะรู้สึกว่าเป็นการซื้อขาย เป็นสิ่งของ เราก็ทำงานของเราไป หลังแต่งงานก็ยังไปไปมามาเมืองไทย เพราะโอปอมีสถาบันที่ต้องดูแล และเวลาที่ต้อง cast งานโฆษณาเดินแบบหนังต่างประเทศ โอปอก็ยังไป cast อยู่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ฟังแซบนิวทุกวันสนุกสนานไปกับแซบนิวกดไลค์กดแชร์ให้แซบนิวด้วยนะครับ